สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ <coughs> บ่าวไทยจะมาสอน <coughs> เอ้ยไม่ได้มาสอนครับ จะมา อยากจะ เย็บแห เย็บแหเป็นเนาะ เป็นพอมีความรู้นิดหน่อยติดกับ ตอนอยู่ต่างจังหวัดมีผู้เฒ่าผู้แก่เขาสอนมา <coughs> เลยอยากลองหัดเย็บแหดู นะครับ เดี๋ยวดูวิธีการว่าเย็บแหของ บ่าวไทยจะเป็นแบบไหนเนาะครับ อันนี้จะเป็นการเอาได้เข้าไปในเขาเรียกอะไรชุนเนาะถ้าบ้านผมจะเรียกชุนเนาะชุนแหเนาะเนี่ยอันนี้เป็นการเอาได้เข้าเนาะ จะทำแบบนี้เนาะ นี่คือการเอาได้ วิธีการที่เอาได้เข้าไปในไอ้นี้เพื่อจะไปเตรียม เย็บแหเนาะ อันนี้จำมาจาก ผู้เฒ่าผู้แก่เขาสอนมา <laughs> 20 ปีแล้ว เมื่อก่อนก็เคยเย็บอยู่ อันนี้20 ปี 20 ปีเพิ่งจะมาลองดูว่าเป็นแบบไหนเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาดูลุงยอดเนาะ อันนี้คือการเข้าได้เนาะได้เข้าชุนเพื่อจะเตรียมไปเย็บแหเนาะ มันจะเก้เก้กังๆนิดนึงเพราะว่า 20 ปีแล้วไม่เคยทำ <laughs> คนที่เย็บแหเป็นเขาก็จะมองออกเนาะว่า ลุงยอดเป็นหรือไม่เป็น <laughs> อันนี้เป็นการเข้าได้เนาะ มันอาจจะนานๆได้ใส่ ถ้าเมื่อก่อนนี้ใส่จะใส่เร็วมากปึ๊บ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  <laughs> 20 ปี20 ปีแล้วอ่ะลุงยอดไม่ได้ไปแบบไอ้นี่เลย อ้าว ติด เก๋ๆกลางๆนิดนึง <laughs> สมัยก่อนนี่ใครจะรู้ว่าลุงยอดเนี่ยโอ้โหเป็นพรานปลาเนาะ เป็นนักทอดแหทอดปลานี่แบบ คนในหมู่บ้านนี่ เห็นแล้วไม่อยากอยู่ใกล้เลยเพราะว่าเก่งมาก <laughs> เก่งไล่ปลา <laughs> ไล่ปลาหนีหมด <laughs> นี่เนาะวิธีการที่เขาเอาเข้าคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนเนาะ เนี่ยอันนี้จะทำให้ดูเนาะ นี่คือการ เย็บแหเนาะเป็นวิถีความรู้ของ คนต่างจังหวัดส่วนมากก็จะ ทำมาหากินกันแบบนี้เนาะถ้าไม่ได้ซื้อก็คือเอา เย็บมือมันพันกัน อันนี้ดูนะครับ <laughs> นี่คือวิธีการเย็บแหครับแทงหนึ่งครั้ง เนาะแล้วแทงสอดหนึ่งครั้งแล้วก็ล็อก ใช่ไหมแล้วก็คล้อง แล้วก็แทงอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ล็อก ก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายถ้าเป็นแล้ว <laughs> อันนี้ลุงยอดก็ไม่ได้ทำมา20 ปีแล้วเนาะอาจจะนี่เพิ่งจะมาลองหยิบดูแล้วก็มานี่เนาะ มาอัดคลิป ให้เพื่อนๆได้รู้ว่า ลุงยอดก็ยัง ถักแหเป็นนะ ถักแหเย็บแหเป็นอันนี้บิดให้มันแน่นๆเนาะ เนี่ยตามันจะล็อกแล้วมันจะแน่นๆ แทงหนึ่งแทงสอง แล้วก็ล็อก ก็ไม่ง่ายเนาะ ก่อนเห็นคน ปู่ย่าตายายเขานั่ง ถักแหกันเนาะ ต้องไปซื้อเขา พี่ยอดเองก็ <coughs> ตอนนั้นก็อยาก ชอบหาปูหาปลานี่แหละก็อยากเป็นนะเนาะ อุ้ยขาดเลย ดึงแรงไปหน่อยนึง อ๋อถ้ามันกรณีมันขาดก็ไม่เป็นไรเนาะ ขาดแล้วก็เอาใหม่แทงเข้าไปใหม่ แทงตรงนี้เนาะแล้วก็ล็อก ล็อกเชือกแทงหนึ่ง แทงหนึ่งแทงสอง เดี๋ยวนะ แล้วก็ล็อก ล็อกได้ ล็อกแล้วก็เริ่มใหม่เนาะ นี่มันเป็นหูช่วงของแหที่แบบว่าขยายให้มัน เขาเรียกอะไรให้มันกว้างขึ้นกว้างขึ้นเนาะมันจะเป็นช่วงๆของมันอยู่ นี่ล็อกดึงให้มันแน่นๆเนาะ แล้วแทงหนึ่ง แทงสอง เนี่ยครับมันก็ไม่ยากเนาะ ถ้าเป็นแล้วก็ไม่ยากหรอก ก็หัดเอานะ อันนี้ไม่ค่อยได้ทำถ้าก่อนทำจะชำนาญกว่านี้จะเร็วกว่านี้อีก จะเห็นไหมเนาะ ก็เพลินดีเนาะ อันนี้ขี้ใหม่ถ้าเยอะแล้วก็คลี่ออกมา นี่ดึงให้มันแน่นๆเนาะ มันจะไม่ตามันจะไม่ล็อกมันจะไม่รูดไง ใครเป็นเซียนปลาอยากได้แหบอกพี่ยอดนะ <laughs> แหมันมีเย็บทั้งตาเล็กตาใหญ่เนาะมันแล้วแต่คนจะชอบเนาะ บางคนก็อาจจะเย็บตาเล็กๆมาปลาตัวเล็กๆเนาะแต่ที่บ้านพี่ยอดปลาตัวไม่ค่อยใหญ่ อันนี้เย็บแห4 เซนครึ่ง4 เซนครึ่งอันเนี้ย4 เซนครึ่ง สมัยก่อน ไป เขาเรียกว่าไปเหวี่ยงปลาทอดปลาทอดแหเนาะ มันต้องคนที่แบบว่าดูปลาเป็นน่ะ ดูปลาเป็น คนเซียนแหจะรู้เนาะถ้าคนเล่นแหทอดแหหาปลาจะรู้ว่าปลา ขึ้นแบบไหน อันนี้ขึ้นมาตัวใหญ่ขนาดไหน อะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้หมดเลยคนเก่งๆเนี่ยคือแค่ได้ขึ้นปลามาจุ๊บนิดเดียวน้ำเขายังรู้เลยปลาตัวใหญ่ตัวเล็กปลาปล่อยโป่ง ปุ๊บไม่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเขารู้เซียนแหเขาจะเก่งบางคนก็เขารู้ว่าปลาขึ้นมาปุ๊บ มันจะ ปลามันจะมุ่งหน้าไปทิศทางไหนเขาก็ดูน้ำหัวน้ำหางเนาะน้ำหัวน้ำหางของปลา ปลามันจะมีน้ำหางหมุนเป็นวงกลมอ่ะมันจะถีบมันปัดหางไปทางไหนหรือปัดหัวไปทางไหนหรือปลามันจะขึ้นมาปล่อยจุ๊บแล้วก็ลงไปแล้วก็ถอยหลังลงไปเงี้ยปลาถอยหลังลงอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายวิธีเนาะการทอดแหหาปลาเนี่ยถ้าคนทอดแหหาปลาจะรู้ดีว่าการจับปลามันเป็นที่แบบว่า เป็นแบบไหนเนาะ บางทีตัวขึ้นตุ้มอะไรอย่างเงี้ยตัวใหญ่ๆคิดว่าใหญ่แต่จริงๆไม่ใช่ตัวจิ๊บเดียวปลาพอหมอก็ดีดน้ำ สมัยก่อนกับเพื่อนอยู่อ่ะเพื่อนไม่รู้หรอกขึ้นมาดีดปุ้งก็คิดว่าตัวใหญ่วิ่งวิ่งวิ่งไปเหวี่ยงที่ไหนได้ขึ้นเป็นปลาหมอ <laughs> บางทีปลามันขึ้นตัวใหญ่ไม่ได้ขึ้นน้ำแรงนะ อย่างคนเล่นแหจะรู้ปลาตัวใหญ่อะไม่ได้ขึ้นน้ำแรงอาจจะขึ้นแบบจุ๊บขึ้นมาจุบน้ำจุ๊บนึงแล้วก็ลงไปบางคนก็บางทีก็ขึ้นมามันฉลาดตัวยิ่งใหญ่ยิ่งฉลาดขึ้นมาจุ๊บโป่งปล่อยโป่งปุ๊บเงี้ยคนเก่งก็จะดูรู้เลยบางทีดูดน้ำมัน เงี้ยดูดน้ำจุ๊บเนี่ยตัวใหญ่ ขึ้นมาแล้วเหวี่ยงไปเงี้ยพี่ยอดก็พอได้ <laughs> พอรู้เนาะ ถ้าคนเคยทอดแหหาปลาก็จะรู้ด้วยกันแต่ถ้าคนไม่เคยก็ จะไม่เข้าใจเนาะ อันนี้เป็น เดี๋ยวหาว่ามาอวดรู้อีก <laughs> เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆ สำหรับคนเคยหาปลาเนาะ เมื่อก่อนสมัยก่อนพี่ยอดเป็นคนเป็นพรานปลาหาปูหาปลาหากบอู้สารพัดนั่นแหละ แต่มาพลิกผันเปลี่ยนตัวเองเป็นนักบุญแล้วตอนนี้ เลิกทำบาปแต่เย็บแหนี่คือก็เย็บไว้กันลืม <laughs> แต่ก็อาจจะมีบ้างสักวันเกิดชีวิตไปอยู่บ้านนอกเนาะก็ไปหากิน หาปูหาปลาไว้เอาไว้หาปูหาปลากินอะไรอย่างเงี้ย เอาเนาะเป็นเล็กๆน้อยๆเนาะที่เอามา ให้ดูว่า บ่าวไทยก็เย็บแหเป็นเนาะ <laughs> เนี่ยเย็บแหจะไปหาเย็บแหหาปลาเป็นเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบไว้ ตรงเท่านี้นะครับ ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรก็เลยถ่ายคลิป วิถีของคนบ้านนอก หาปูหาปลา คลิปนี้ของช่องสาวลาวบ่าวไทยอาจจะดูแปลกไปหน่อยนึงเนาะ <laughs> เย็บแห ครับสำหรับคลิปนี้เนาะเป็นคลิปที่ บ่าวไทยเย็บแหจะไปหาปลาแล้ว <laughs> จะทำ YouTube ไปด้วยแล้วเย็บแหไปด้วยเนาะเย็บแหขายแล้วตอนนี้ไม่เย็บแหขายก็เย็บเอาไปเหวี่ยงปลาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกแรงใจที่เข้ามารับชมให้กับช่องของสาวลาวบ่าวไทยเนาะเอาไว้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ อันนี้เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆที่พี่ยอดเอามาเป็นความรู้แล้วว่าหนึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตพี่ยอดก็เย็บแหเป็นนะถักแหเป็นนะหาปูหาปลาเป็นนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าในคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบายครับเพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องของสาวลาวบ่าวไทยด้วยนะครับบ๊ายบายครับ